เบนโตะ
โซระ luffy ฮอตจริง 10 อันดับตัวละครวันพีช แฟนคลับเบอร์ใหญ่ของกัปตันหมวกฟาง ประกาศประกาศถึงเหล่าโจรสลัดทั่วโลกและประชาชนทุกท่าน โปรดทราบ ขณะนี้ได้มีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ อุบัติขึ้นแล้วในแกรนด์ไลน์ภัยคุกคามที่ว่านี้ไม่ใช่กองทัพเรือ ไม่ใช่จักรพรรดิแต่เป็นเสน่ห์อันร้ายกาจของชายที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่ ใช่แล้ววันนี้เราจะมาตีแผ่ปรากฏการณ์luffy fever เจาะลึก 10 อันดับตัวละครวันพีชที่โดนเสน่ห์ลูฟี่สะกดจนคลั่ง ย้ำก่อนนะคะว่านอกเหนือจากกลุ่มหมวกฟางนะคะ เตรียมพบกับเหตุผลสุดพีคสุดป่วน สุดจะบรรยายเป็นคำพูด ว่าทำไมพวกเขาถึงคลั่งลูฟี่ได้ขนาดนี้ บางคนนี่แบบถึงขั้นน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ อันดับที่ 10 บากี้ ลูฟี่หมวกฟาง นายมันตัวซวย แต่ฉันรวยเพราะนาย บากี้อาจจะไม่ได้คลั่งไคล้ลูฟี่ด้วยความชื่นชม แต่เขาอาจจะคลั่งไคล้เพราะลูฟี่นำพาความโชคดีแบบงงๆมาให้เขาเสมอ เพราะเวลาเจอลูฟี่ทีไร ชีวิตต้องปั่นป่วนวุ่นวายทุกที แต่สุดท้ายเขาก็ดันได้ดิบได้ดีทุกครั้ง ถึงขนาดว่าล่าสุดเขาได้รับตำแหน่ง4จักรพรรดิมาแบบงงๆเลยทีเดียว ซึ่งบางทีบากี้อาจจะมองว่าลูฟี่เนี่ยเป็นเครื่องรางนำโชคที่ต้องอยู่ใกล้ๆ เขาถึงจะรวยหรือจริงๆแล้วลูฟี่อาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภในสายตาของบากี้ก็ได้นะคะ อันดับที่ 9 ลอ หมวกฟาง นายมันตัวป่วน แต่ฉันชอบ ลอไม่ได้คลั่งไคล้ลูฟี่ในแบบชื่นชม แต่เป็นแบบความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่านั้น ลูฟี่เนี่ยเป็นพันธมิตรที่คาดเดาไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ลอเป็นคนที่ชอบวางแผนและควบคุมสถานการณ์ อาจจะรู้สึกหัวเสียกับความไร้แผนและบ้าบิ่นของลูฟี่ แต่ในขณะเดียวกัน ความคาดเดาไม่ได้นี่แหละก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ลูฟี่สามารถพลิกสถานการณ์และสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้เสมอ ลออาจจะมองว่าลูฟี่เป็นตัวแปรที่สำคัญในแผนการของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแปรที่ควบคุมยากก็ตาม ปากบอกว่ารำคาญลูฟี่ แต่จริงๆ แล้วเขาอาจจะแอบคลั่งไคล้ความป่วนของลูฟี่ก็ได้ เพราะชีวิตลอมัน dark เกินไป พอเขาเจอคนแบบลูฟี่ที่เข้ามาสร้างสีสันที่มาในรูปแบบของหายนะนะให้ชีวิตของเขา ลออาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีรสชาติขึ้นมาบ้าง ลึกๆแล้วลออาจจะอยากมีเพื่อนตัวป่วนแบบลูฟี่ก็ได้ แต่ไม่กล้าบอก อันดับที่ 8 คาเวนดิชหลงไหลในความบ้านๆแต่เก่งชะมัด ในตอนแรกคาเวนดิชอาจจะมองลูฟี่เป็นคู่แข่ง แต่หลังจากที่ได้ร่วมมือกันในเดรสโรซาเขาก็ยอมรับในตัวของลูฟี่และชื่นชมในความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของลูฟี่ แม้ว่าบุคลิกของคาเวนดิชเนี่ยจะดูเป็นคนหยิ่งยโสหลงตัวเอง แต่ลึกๆแล้วเขาก็เคารพลูฟี่ในฐานะกัปตันที่แข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะหมั่นไส้ลูฟี่ที่ลูฟี่เนี่ยโด่งดังกว่าเขา แต่พอเห็นลูฟี่กินมูมมามนอนกรนเสียงดัง แถมยังซื่อบื้อสุดๆ คาเวนดิชกลับหลงไหลซะงั้น อาจจะเพราะว่าคาเวนดิชเนี่ยเบื่อความ perfect ของตัวเอง เลยชอบอะไรที่มันแบบ ดิบๆเถื่อนๆแบบluffy ก็ได้ แถมยังเก่งกว่าตัวเองอีก feel แบบประมาณว่าเจ็บใจแต่ก็ชอบอะไรประมาณนี้ อันดับที่ 7 โคบี้โจรสลัดที่ทำให้ฉันอยากเป็นทหารเรือ โคบี้เป็นเพื่อนคนแรกของluffy ในการเดินทาง และเขามองluffy เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเติบโตเป็นทหารเรือที่แข็งแกร่ง โคบี้ยังชื่นชมในความมุ่งมั่น และความไม่ย่อท้อของluffy และเขาเชื่อว่าluffy จะกลายเป็นราชาโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ ในฐานะทหารเรือเขาอาจจะไม่แสดงออกความคลั่งไคล้แบบบาโทโรมิโอ แต่ถ้าใครมาว่าluffy โคบี้จะโต้แย้งอย่างมีหลักการและเหตุผล แต่แบบในใจก็คือแบบคลั่งไคล้แบบสุดๆ ไม่แน่นะ โคบี้อาจจะเตรียมสไลด์ present 100ข้อดีของluffy ไว้โต้แย้งทุกคนที่มาว่าluffy ก็ได้ อันดับที่ 6 รีเบคก้า ผู้กอบกู้จากความสิ้นหวัง รีเบคก้าต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในโคลอสเซียม โดยถูกตราหน้าว่าเป็นลูกปีศาจและต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆ เธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และอยู่ในสภาพที่สิ้นหวัง luffy ปรากฏตัวและให้ความช่วยเหลือเธอ เขาไม่รังเกียจเธอ ไม่ตัดสินเธอ และยื่นมือเข้ามาช่วยปลดปล่อยเธอจากความทุกข์ทรมาน luffy จึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันมืดมิดของรีเบคก้า และเป็นผู้ที่ทำให้เธอมีความหวังอีกครั้ง อันดับที่ 5 ชิราโฮชิ ผู้ปลดปล่อยจากความโดดเดี่ยว ชิราโฮชิถูกกักขังอยู่ในหอคอยเป็นเวลา 10 ปี เธอไม่เคยมีเพื่อน และต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและหวาดกลัว luffy เป็นคนแรกที่เข้ามาในชีวิตของเธออย่างแท้จริง เขาไม่กลัวเธอ ไม่รังเกียจเธอ และปฏิบัติต่อเธอเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง luffy จึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในโลกอันมืดมิดของชิราโฮชิ และปลดปล่อยเธอจากความโดดเดี่ยว ชิราโฮชิมองluffy เป็นผู้กอบกู้ของเธอและชาวเงือก เธอชื่นชมในความใจดีความกล้าหาญของluffy ที่เข้ามาช่วยเหลือเกาะเงือกให้พ้นจากความขัดแย้ง ชิราโฮชิเชื่อมั่นในตัวluffy และมองว่าเขาเป็นแสงสว่างแห่งความหวัง อีกทั้งluffy ยังเป็นแรงบันดาลใจที่เธอต้องการที่จะเห็นโลกภายนอก ท้องทะเล และใช้ชีวิตอย่างอิสระเหมือนluffy อันดับที่ 4 ฟูจิโทระ ความยุติธรรมที่แตกต่างมีหลายสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าฟูจิโทระนั้นชื่นชม สนใจและจับตามองluffy อย่างมากค่ะ ซึ่งอาจจะตีความได้ว่าเป็นการคลั่งไคล้ในแบบของฟูจิโทระเอง ที่เป็นการคลั่งไคล้ในคุณธรรม ความกล้าหาญและศักยภาพของluffy ยกตัวอย่างเช่น เขายอมรับในความยุติธรรมของluffy แม้จะเป็นโจรสลัด ฟูจิโทระเป็นคนที่ยึดมั่นในความยุติธรรมและเห็นการกระทำของluffy ในเดสโรซาที่โค่นล้มโดฟลามิงโกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นการช่วยเหลือประชาชน แม้ว่าluffy จะเป็นโจรสลัด หลังจากเหตุการณ์เดสโรซา ฟูจิโทระยังคงสนใจแล้วก็ติดตามข่าวสารของluffy อย่างใกล้ชิด มันแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยกำลังจับตามองพัฒนาการของluffy ในฐานะตัวแปรสำคัญของโลก และเขาก็ยังเคยพูดว่าที่เขาทำให้ตัวเองมองไม่เห็น ก็เพราะเขาไม่อยากมองโลกที่สกปรกโสมม แต่หลังจากที่ได้เจอluffy เขากลับเสียดายจนพูดกับตัวเองว่ารู้งี้ไม่ปิดตาตัวเองก็ดี อยากจะเห็นหน้าคุณจริงๆ คงจะมีหน้าตาที่อ่อนโยน อันดับที่ 3 วีวีผู้กอบกู้ประเทศ วีวีเป็นเพื่อนร่วมเดินทางคนแรกๆของกลุ่มหมวกฟาง และเธอมีความผูกพันกับ luffy และกลุ่มหมวกฟางอย่างลึกซึ้ง วีวีชื่นชมในความยุติธรรมและความกล้าหาญของ luffy ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เธอได้เห็น luffy และกลุ่มหมวกฟางต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักรอาราบัสตาจากองค์กรบาร็อกเวิร์กและคอกโคไดอย่างสุดกำลัง luffy และพวกพ้องไม่ได้เพียงแค่ช่วยเหลือเธอเป็นการส่วนตัว แต่พวกเขากลับทุ่มเทเพื่อประชาชนและประเทศของเธออย่างแท้จริง ทำให้เธอมองว่า luffy เป็นผู้กอบกู้และวีรบุรุษของอาราบัสตา แม้ภายนอก luffy จะดูบ้าบิ่นและทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง แต่เธอก็รับรู้ได้ถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของ luffy luffy เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น และพร้อมที่จะรับฟังและให้กำลังใจเมื่อพวกพ้องทุกข์ใจ ความอ่อนโยนนี้เป็นอีกเสน่ห์ที่ทำให้วีวีรู้สึกผูกพันกับ luffy เธอเชื่อมั่นในตัว luffy และรู้ว่าเขาจะนำพาโลกนี้ไปสู่ยุคสมัยใหม่ได้ อันดับที่ 2 บาโทโรมิโอ รุ่นพี่ luffy คือศาสดา บาโทโรมิโอเป็นแฟนคลับหมายเลขหนึ่งของกลุ่มหมวกฟางและ luffy อย่างแท้จริง เขาติดตามข่าวสารของกลุ่มหมวกฟางอย่างใกล้ชิดและยกย่อง luffy ในฐานะรุ่นพี่ที่ยิ่งใหญ่ เขาคลั่งไคล้ในทุกการกระทำของ luffy เขาเชื่อว่า luffy คือพระเจ้าจุติลงมาเกิดเพื่อกอบกู้โลก ขนาดท่าปล่อยหมัดยางยืดของ luffy ยังดูศักดิ์สิทธิ์ในสายตาเขาอะคิดดู เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่จบศึกเดดโรซ่าเนี่ย บาโทโรมิโอตัดสินใจก่อตั้งกลุ่มบาโทคลับและประกาศตัวเป็นกองเรือพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางอย่างเป็นทางการ แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสนับสนุน luffy อย่างแท้จริง และเขาก็ถือว่าเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของ luffy เลยก็ว่าได้ อันดับที่ 1 แฮนค็อก ชายในฝันและว่าที่สามีมโนในอนาคต แน่นอนค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีหลายสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าแฮนค็อกนั้นคลั่งรัก luffy มากๆแบบมาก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 ที่สุด เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่แสดงออกให้เห็นแบบชัดเจนบ้าง 1. ตกหลุมรักทันทีที่แฮนค็อกได้พบกับ luffy เธอแสดงอาการตกตะลึงและเขินอายอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าปกติเธอจะเป็นคนหยิ่งและมั่นใจในตัวเองสูงมาก 2. มองข้ามข้อเสียและยกย่องทุกอย่างที่เป็น luffy แฮนค็อกมองข้ามความซื่อตรงเกินไป ความตะกะและความไม่สนใจในรูปลักษณ์ของ luffy เธอกลับมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์และความน่ารักของ luffy 3. ช่วยเหลือ luffy อย่างสุดกำลัง แฮนค็อกยอมเสี่ยงชีวิตและตำแหน่งจักรพรรดินีโจรสลัดเพื่อช่วยเหลือ luffy ในการบุกเข้าไปในอิมเพลดาวและมารินฟอร์ด เธอทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุน luffy แม้จะต้องขัดขืนคำสั่งของรัฐบาลโลกก็ตาม 4. จินตนาการถึงชีวิตแต่งงานและอนาคตร่วมกับ luffy แฮนค็อกมักจะจินตนาการถึงชีวิตแต่งงานที่แสนหวานกับ luffy รวมถึงการใช้ชีวิตคู่และการมีลูกด้วยกัน 5. ดูแลและเอาใจใส่ luffy อย่างดี หลังจากสงครามมารินฟอร์ด แฮนค็อกดูแล luffy ที่บาดเจ็บสาหัสอย่างใกล้ชิด เธอคอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ และดูแลทุกอย่างเพื่อให้ luffy ฟื้นตัว 6. โรคไข้ใจ ตอนเจอ luffy แรกๆ แฮนค็อกเคยป่วยเป็นโรคไข้ใจจนตัวร้อนสูงมาก ยายเนียวบอกว่ามันคืออาการของคนตกหลุมรัก ซึ่งจักรพรรดินีคนก่อนๆก็เคยเสียชีวิตด้วยโรคนี้ แต่พอ luffy บอกว่าอยากเจอเธอ เธอก็สามารถลุกขึ้นจากเตียงแล้วไปหา luffy ได้ทันที นี่สินะพลังของความรัก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าแฮนค็อกคลั่งรัก luffy มากๆจริงๆค่ะ อันดับที่ 0 สโมเกอร์ หมวกฟาง แกมันตัวร้าย แต่ฉันก็ยังตาม บุคคลที่คลั่ง luffy แบบที่สุดคงหนีไม่พ้นสโมเกอร์ สโมเกอร์ผู้มีศักดิ์ศรีทหารเรือนั้น เขาอาจจะคลั่ง luffy แบบไม่มีวันยอมแพ้ นายไปที่ไหนฉันจะตามไปที่นั่น จะไปอยู่ตรงหน้า จะไปหาแน่ๆ เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่ เพราะ luffy คือเป้าหมายการจับกลุ่มที่เขาต้องตามล่าให้ถึงที่สุด มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างโจรสลัดกับทหารเรือ สโมเกอร์อาจจะประกาศสงครามส่วนตัวกับ luffy และจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะจับ luffy ได้ แต่คงไม่มีวันจับได้ หรือบางทีสโมเกอร์อาจจะเขียนบันทึกการไล่ล่าหมวกฟางฉบับสโมเกอร์ แต่เนื้อหาข้างในมีแต่คำว่าจับไม่ได้สักที เอาล่ะค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 อันดับตัวละครวันพีชที่คลั่ง luffy แบบน่าเป็นห่วง หวังว่าวาเลนไทน์ปีนี้ทุกคนจะไม่คลั่งรักใครเท่าพวกเขาเหล่านี้นะคะ ยกเว้นคลั่งรักช่องของเรา อันนี้ถือว่าโอเค เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าเสน่ห์ของกัปตันหมวกฟางของเราเนี่ยมันทะลุแรงทะลุจักรวาลจริงๆ ขนาดคนที่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน ยังคลั่งไคล้ได้ขนาดนี้วาเลนไทน์ปีนี้ใครที่ยังหาคู่ไม่ได้ ลองมองหาคนที่คลั่งรักเราแบบบาโทโลมิโอดูนะคะ อย่างน้อยก็มีคนตามกรี๊ดเราทุกที่แน่นอน แต่ระวังโดนลูกหลงบาเลียก็แล้วกัน แล้ว 10 อันดับตัวละครที่คลั่งรัก luffy ของเพื่อนๆมีใครบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดขอให้วาเลนไทน์ปีนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะคลั่งรักใคร หรือไม่มีใครให้คลั่งรักก็ขอให้มีความสุขและรักตัวเองให้เยอะๆนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มาเตเน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Bentosora ของเราด้วยนะคะ